สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาพบกันในวันอังคาร 20 สิงหาคมนะครับ วันนี้มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ แต่ว่ารายการหลักๆเลยวันนี้ที่จะพูดถึงกันก็จะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นรอบเพย์ออฟก่อนจะถึงรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เตะกัน 3 คู่ แต่ว่าจะพูดถึงแค่ 2 คู่ด้วยกันนะครับ อย่างคู่แรกนะวันนี้ไปดูกันที่ลีวกันก่อนนะครับ จะเปิดบ้านพบกับสลาเวียปาร์คนะครับ ลิวรอบที่แล้วนะครับ เอาชนะเฟเนบาเช่ของ มูรินโญ่มาได้นะครับด้วยสกอร์รวม3-2นะครับ ส่วนเกมนัดเปิดสนามในลีกเอิงก็ตามเป้านะครับ บุกไปชนะแรงมา2-0นะครับ ส่วนคู่แข่งอย่างสลาเวียปาร์คนะก็ผลงานดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยเตะมา7เกมนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ ชนะไปถึง6เกมด้วยกันฟอร์มดีมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดวัดกันปอนต่อปอนนะครับในเรื่องของประสบการณ์ในยุโรป ดีกรีชื่อชั้นเรื่องของ คุณภาพนักเตะเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทางลิวดีกว่าชัดเจนนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ เรื่องของสถิติที่ผ่านมาการเจอกันในอดีตนะครับ เคยดวลกันมา2ครั้งนะครับแล้วก็เป็นลิวที่ชนะได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับ ชนะในบ้าน 3-1 แล้วก็ไปเยือนชนะ 5-1 ในยูโรปาลีกเมื่อปี 2009 นะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้นะครับถ้าเกิดดูตามเรื่องของกำแพงที่เปิดมาเนี่ยเรื่องของโจทย์ที่ตั้งมาเนี่ย วันนี้เงื่อนไขของลิวคือขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้ว ผมคิดว่าด้วยความที่เก๋ากว่าเล่นในบ้านดีกรีดีกว่าเชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับก็ให้อยู่เชียร์ที่ ลิวดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่เกมระหว่างโบโดกิมกับ เลสตาเบลเกตนะครับ ก็สองทีมนี้ก็จะว่าเป็น2ทีมดังของลีกตัวเองนะครับโบโดกิมมาจากนอร์เวย์ส่วนเลสตาเบลเกตมาจากเซอร์เบียนะครับ ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับปัจจุบันในลีกก็เป็นจ่าฝูงเหมือนกันผลงานดีเหมือนกันเลยนะครับโบโดกิมไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน8เกมนะครับแล้วก็ชนะไปถึง6เกม สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องของเกมรุกนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ3ประตู4ประตูต่อเกมเนี่ยมีบ่อยมาก เช่นเดียวกับทางเลสตาเบลเกตนะครับก็ไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันในปีนี้นะครับแล้วก็ ชนะไป 4 เกม เกมที่ชนะทุกเกมเนี่ยยิงได้ 4 ประตูทุกนัดเลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าสูสีกันนะดีกรีไม่ห่างกันสูสีมากนะครับ ผลการแข่งขัน ผมมองว่าออกได้ทุกหน้านะครับ จะเป็นเจ้าบ้านก็ได้ จะเป็นทีมเยือนก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยใครมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับ ซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะตึงพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดดูจากเรื่องของโจทย์วันนี้นะครับ เงื่อนไข ค่อนข้างสูงสำหรับเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่าโบโดกิมเนี่ย เหนือกว่าเกือบเกือบ1ชั้นด้วยกัน ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ ค่อนข้างสูง เพราะว่าเกมนี้ทีมเยือนก็ไม่เป็นรองอะไรมากมายนัก เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอสูงนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ให้อยู่ทางฝั่ง เลสตาเบลเกตดีกว่า มีลุ้นได้2มุมคือชนะกับเสมอ นะครับผม อ่ะสรุปนะครับ2คู่ ประจำวันนี้นะครับ ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของ เลสตาเบลเกตนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น ลิวนะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ